โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง One Day นะครับฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้ไปดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะ มีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง สำหรับที่กิจกรรมที่เข้ามาในเกม ROV ในวันนี้เนาะ เป็นร้านค้าพเนจรสุดคุ้ม พบกับ skin มือปราบ ก็มี skin ของทาร่ากับอิลูเมียนะ หรือเป็น skin วายไลท์ก็จะมีของคริกซี่ แล้วก็ คิวเลน แล้วก็ไอริทั้งหมด 3 skin นี้เลย ก็เป็น skin ที่สวยทั้ง 3 skin เลยนะ การันตีใน 99 คูปอง อันนี้ไม่รู้จะได้ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ โดยระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ 2 กุมภาพันธ์ถึง 4 กุมภาพันธ์ 2565 นี้เท่านั้น ครั้งแรกเพียง 1 คูปองเท่านั้นนะ ใครสนใจก็คลิกเข้ามาเลย เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกิจกรรมนี้ทุกคนดูกัน ที่จริงเราก็มีบาง skin แล้วล่ะ เดี๋ยวอาจจะมารีวิวไว้ท้ายคลิปนะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับ ก็เข้ามาในหน้าร้านค้าพเนจรเนาะ ก็เข้ามาในร้านค้าไปที่ร้านค้าพิเศษ แล้วก็จะเข้ามาที่เมนูร้านค้าพเนจร เมื่อรับของรางวัลไปแล้วจะไม่รับซ้ำอีก ระยะเวลากิจกรรมวันที่ 2 ถึงที่ 4 กุมภาพันธ์ 2022 นะ โดยเนี่ยมาดูพวกอัตราการออกของกิจกรรมนี้แล้วกันเนาะว่าอัตราการออกมันออกง่ายหรือออกยากแค่ไหน นี่ร้านค้าพเนจร 2 กุมภาพันธ์ถึง 4 กุมภาพันธ์ 2565 ราคาก็มี 1 คูปอง แล้วก็มี 9 คูปองทั้งหมด 9 ครั้ง แล้วก็ 17 คูปอง 1 ครั้ง และครั้งสุดท้ายที่ 330 คูปอง โดยในกิจกรรมนี้เขาบอกว่าการันตีที่ 99 คูปอง แต่ว่าถ้าใครที่แบบอยากเหมากระดานนะ จะอยู่ที่ 429 คูปอง 429 คูปองคือเหมากระดานนะ โอเคครับ โดยอัตราการออก skin ถาวรคือ 1% เอฟเฟกต์อยู่ที่ 63.5% ท่าเต้นอยู่ที่ 4% บัตรเช่า skin อยู่ที่ 21.50% อีโมจิอยู่ที่ 10% เนาะ ก็ด้วยอัตราการออกมันก็ออก skin ยากอยู่แล้วล่ะ เป็นปกติของกิจกรรมพวกนี้ แต่เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาคำนวณไงนะ เวลาแบบออกเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ก็งงเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปดูกันนะว่ามี skin แต่ละ skin หน้าตาเป็นไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
With great hammers come great responsibility.
Power and glory shall be mine.
I'm Krixi. I speak for the trees.
I will stop at nothing.
Fear that which kills in the dark.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @melotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code อันนี้ได้เลย โอเคครับ เมื่อกี้ก็เป็นทั้ง 5 skin ของกิจกรรมนี้เนาะ แล้วก็ฝากสปอนเซอร์เราทั้ง 2 เจ้าด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลองสุ่มไป จนกว่าจะได้ skin แล้วกันเนาะ ว่าจะไม่แน่ใจว่ามันจะการันตีที่ 99 คูปองตามที่เขาบอกหรือเปล่า แต่ว่ามันก็เหมือนล็อกจำนวนไปแล้วล่ะที่ 99 คูปอง แต่ก็ไม่รู้จะได้ skin อันไหนเนาะที่เป็นการันตีฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย อันแรกก็ได้ท่าเต้นเลย เป็นท่าเต้นคลิกซี่ด้วย ไม่รู้มันใช้กับ skin อื่นได้ไหมนะ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องค่อยไปลองกันท้ายคลิปนะ ชุบ ตัวไหนตัวไหน ได้คิวเลน รู้สึกเราจะมี skin นี้แล้วอ่ะของคิวเลนแต่ว่าเดี๋ยวรีวิวไว้ท้ายคลิปแล้วกัน เอฟเฟกต์สังหารฟองอากาศ เราควรลองเอามาใช้สักครั้งไหม รู้สึกได้บ่อยมากเลยจำไม่ได้ว่าเอฟเฟกต์ฟองอากาศเป็นยังไงนะ อันนี้อะไร เอฟเฟกต์สังหารจอมปีศาจ อะไรล่ะ ชึบชึบชึบ เอฟเฟกต์วาฟองอากาศก็มา เอาเอฟเฟกต์อะไรอีก เอฟเฟกต์วิ่งฟองอากาศแฮะ เอ๊ะ มีอะไรอีกไหม เอฟเฟกต์วิ่งจอมปีศาจก็มา โอ้โห ต่อ คึบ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  เอฟเฟกต์วาร์ปจอมัน โอ้ ต่อไปเป็น อีโมจิ เดี๋ยวจะแจ้งโอ้ยยังไม่การันตีแค่นั้นอะ ครั้งนี้การันตีแน่นอนลุ้นว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาอยากได้ฝั่งซ้ายอะจะได้ปะ <laughs> ได้ฝั่งขวา อ๋อไม่เป็นไรครับก็ได้ฝั่งขวาเนาะ ก็ใครที่ได้มาก็เข้าไปในคลังนะ ชึบ ทำนึงนะ เครื่องมันค้างอะช่วงนี้กดไม่ค่อยไปเดี๋ยวนะคึบมาละ อันนี้นี่นะโอเคงั้นเราเลือกเป็นทาร่า โอเค
With great hammers come great
มาแล้ว skin ทาร่าโคตรเท่เท่มากโอ้ไม่ธรรมดา ก็เดี๋ยวเราจะรีวิว skin ที่เรามีเนาะไว้ท้ายคลิปถ้าใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับ ก็ใครที่ได้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็คอมเมนต์บอกกันได้นะว่าได้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวากัน โอเคครับเดี๋ยวไปดู skin ต่างๆกันนะที่เรามีนะ
Come great. I've got ice in my veins, fire in my soul.
โอเคครับก็เข้ามาในตัวเกมกันเนาะมาดู skin ของทาร่า skin นี้เลย skin ทาร่า skin นี้ก็เราว่าชุดเท่มากเลยนะใครสนใจก็ เอามาแลก skin นี้ได้นะเราว่าแต่งเท่มากเลยอะไม่ดูเอฟเฟกต์เป็นยังไงนะเราเอาจริงๆเราก็จำไม่ได้ว่าทาร่าไม่มีเอฟเฟกต์เป็นยังไงนะแต่อันนี้คือแบบที่ใส่ชุด skin นี้แล้ว โอ้เท่อะเอ้ยใช้ได้ใช้ได้นะสำหรับทาร่านี้ โอเคเราไปโจมตีเทนกันนะ ฮึบ โอ้ เราว่ามันเท่นะ ใครสนใจก็ไปลองสุ่มในกิจกรรมได้นะเผื่อได้ โอ้โหท่าทุบมันแรงมาก เฮ้ยมันแรงจริงเนี่ยแบบมันดูแบบรุนแรงมาก ดูดิ ขึ้นมาหมดเลยสุดยอดสุดยอด โอ้เราชอบที่มันทุบแล้วเป็นหนามขึ้นมา โอเคนะสำหรับ skin นี้ skin ที่2เอ้ย skill ที่2เรามาดู ultimate skill กันดีกว่าเป็นไง ว้าวใช้ได้นะก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ ก็ใครสนใจ skin นี้ก็ไปลองสุ่มในร้านค้าพเนจรกันได้นะ ใช้ได้ใช้ได้ เผื่อใครสนใจนะ <laughs> อุ้ยแต่เราว่าโอเคแหละเอามาดูท่าเต้นกันดูสิท่าเต้นตอนนี้ว้าวโคตรเท่ หรือเต้นแบบไม่มีดีกว่า อันนี้ก็แล้วแต่เนาะชอบแบบไหนกันโอเคครับเดี๋ยวดู skin ถัดไปกันนะ
I will stop at nothing.
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมกันเนาะ ก็มาดูที่ skin ต่อมาเป็น skin ของคิวเลน skin ของคิวเลน skin นี้ก็เท่มากๆเลย เราว่าเป็น skin ที่น่าสนใจมากอีก skin หนึ่งเลยนะของคิวเลน คือ ดึงให้มีเอฟเฟกต์อะไรเนาะ แต่มีเอฟเฟกต์โจมตีนี่โคตรเท่อะอันนี้เราโคตรชอบอะแต่คือเสียอย่างเดียวคือเราเล่นคิวเลนไม่ค่อยเป็นเลย ไม่ค่อยได้เอาออกมาใช้เท่าไหร่ คือเดี๋ยวหยุดก่อน นี่จริง passive ของคิวเลนถ้าโจมตีจากด้านหลังอะมันจะสร้างความเสียหายมากขึ้นด้วยนะ มันจะแรงขึ้น แต่คือเราเล่นไม่ค่อยเป็นแหละคิวเลน เล่นแล้วไปแจกตลอดเลยมันยากอะ assassin ยากจริง อันนี้ skill หนึ่งนะ ฮึบ ชึบ ชุบ มันอันนี้ต้องมี เรียกว่าต้องมีเป้าหมายก่อนเนาะเพราะฉะนั้นโจมตีไม่ได้ มี skill 2โอ้ยเท่มาก ชุบพุ่ง มันต้องแบบพุ่งข้างๆอ่ะ ถึงจะแบบครั้งต่อไปถึงตีใกล้ๆได้ เนี่ย หรือต้องแบบตรงๆไปเลย ต้องเฉียงนิดนึงอ่ะ เนี่ยถึงจะได้ เนี่ยมันเล่นยากมาก แต่ว่า skin สวย skin สวยๆคิวเลนเยอะมากเลยแบบ อย่าไปแลเล่นไม่เป็น <laughs> โอเค อันนี้เป็น ultimate skill เนาะ โอ้ย เราชอบแบบที่มันวับวับอะมันเลยแบบ เหมือนมันแบบบอกตำแหน่งให้ศัตรูรู้ว่าเราเข้ามาแล้วอะมันก็วับวับวับอย่างเงี้ย โคตรเท่ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้อ๋อแต่มีท่าเต้นของคิวเลนด้วย นี่ เดี๋ยวเต้นตอนล่องหนได้ไหมเดี๋ยวลองมาดูเต้นตอนล่องหนกันดีกว่า โอเค เต้นตอนล่องหน <laughs> เต้นตอนล่องหนก็เท่นะ โอเคครับ ใครสนใจ skin คิวเลนก็ ไปสุ่มกันได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูที่ skin สุดท้ายกันนะ
Mortals better know their place.
โอเคครับ ก็เข้าไปตัวเกมกันเนาะ เป็น skin ของอีโลเมีย skin นี้เลย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ มาเริ่มจากเอฟเฟกต์ warp กันเลยละกันนะ นี่สำหรับเอฟเฟกต์ warp โอ้โห ก็ธรรมดาเนาะ ไม่มีอะไร เดี๋ยวมาดูพวก skill แต่จริงก็ไม่มีหรอก เป็นแค่การชุดการแต่งตัวมากกว่า แต่ว่า skin ของอีโลเมียแต่งตัวเรารู้สึกว่ามันเท่ทุก skin แหละ อุ้ย <laughs> ลืมปิด โทษโทษโทษ นี่โจมตีปกตินะของอีโลเมีย ชึบชึบ ชึบ โอเค เดี๋ยวมาดูที่ skill ที่1กันเนาะ แล้วนี่ passive เมื่อใช้ skill ครบ2ครั้ง passive ก็จะแบบเป็นการโจมตีแบบพิเศษ นี่ ก็อันนี้เราไปดู skill 2กันต่อเลยแล้วกัน ปุ๊บ ปัดให้อยู่ตรงกลางเนี่ย เสียดายเสียดายปัดอยู่ตรงกลางได้ไหม เฮ้ยโอเคประมาณนี้ โอ้ยปัดยากอะ โอเคดีนิดนึงโอเคน่าจะได้แล้วเดี๋ยวดูที่ skill ultimate กันนะ ชึบ เฮ้ยพูดแล้วว่า ultimate เท่อะแล้วคิดดูนะ skin นี้ของskill นี้ของ ultimate ของอิลูเมียไปที่ทุกตัวเลยมันจะแรงมากแต่ถ้ามันโดนจะแรงไง แต่เราไม่ค่อยโดนอะ <laughs> เล่นยากอยู่ โอเคครับอันนี้ก็เป็นท่าเต้นของอิลูเมียเนาะเผื่อใครสนใจก็ไปสุ่มกันได้ในกิจกรรมนี้นะ โอเคเดี๋ยวต่อไปไปดูท่าเต้นของคลิกซี่ที่ได้ในกิจกรรมนี้กันนะ โอเคครับก็มาดูท่าเต้นของคลิกซี่เนาะก็คือท่านี้แหละมั้งที่ได้มาถ้าจะไม่ผิดเนาะ อ๋อก็เป็นท่าเต้นที่ทาร่ามีอะไรเนาะ คือท่าอะไรนี่ น่าจะเป็นนี้แหละ ก็น่ารักดีใครสนใจก็ลองไปสุ่มได้ในกิจกรรมนี้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะใครสนใจ skin ไหนก็ลองไปสุ่มได้ในกิจกรรมแล้วมาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าได้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวากัน เราได้ฝั่งขวาแต่คนอื่นได้ฝั่งไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เผื่อมีคนดวงดีได้ฝั่งซ้ายบอกเทคนิคหน่อยว่าทำยังไงโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับก็ฝากสปอนเซอร์เราทั้ง2เจ้าด้วยนะเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจนึงเพจ Melo Top Up เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนเพราะใช้เพียงเลข Open ID เท่านั้นนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย